สุรอ้อนอินชิรอสุรออนอินชิรอสเป็นบทบัญญัติมักกียะมีแดอายะความหมายโดยสรุปของสุร้อันอินชิรอสุรออนอินชิรอเป็นสุรอนมักกียะกล่าวถึงตำแหน่งอันมีเกียรติของท่านรสุลลลอฮ์และสถานะอันสูงส่งของท่านณที่อัลลอซุบฮาณฮูตาลาสุรอได้กล่าวถึงความโปรดปรานอันมากมายของอัลลอฮ์ที่มีต่อบ่าวและรสูลของพระองค์ มูฮัมหมัดสุลลัลลฮวะลว์สัลลัมทั้งนี้ด้วยการเปิดหัวอกของท่านเพื่อการอีมานทำให้หัวใจของท่านมีรมัศมีด้วยปรัชญาและความรู้และทำให้ท่านบริสุทธิ์จากบาปต่างๆและความผิดต่างๆทั้งหมดนี้ด้วยจุดมุ่งหมายเพื่อปลอบใจแก่ท่านรอสุลลัลสุลลัลฮวะลล์สัลลัมจากการที่ท่านต้องเผชิญกับการทำร้ายของหมู่ชนที่ชั่วช้าสารเลวเราไม่ได้เปิดอกของเจ้าแก่เจ้าดอกหรือ และเราได้ปลดเปลื้องภา,าระหนักของเจ้าออกจากเจ้าแล้วซึ่งเป็นภา,าระหนักอึ้งบนหลังของเจ้าแล้วซูรอได้กล่าวถึงการเชิดชูตำแหน่งอันสูงแก่ท่านรอซูลและยกสถานะของท่านให้สูงทั้งในดุนยาและอาคิระรอและให้ชื่อของท่านสลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมต่อเข้าด้วยการกับพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูตาลาและเราได้ยกย่องให้แก่เจ้าแล้วซึ่งการกล่าวถึงเจ้า สุรอได้กล่าวถึงการเรียกร้องเชิญชวนของท่านรอสุรุลล้อสลลลอฮุอะลัยฮะสัลลัมขณะที่อยู่ในน,นครมากกะ์ต้องเผชิญกับความยากลำบากและความหวาดกลัวพร้อมกับบรรดามุมลินจากการกระทำของพวกปฏิเสธศรัทธาที่ไม่ยอมศรัทธาโดยแจ้งให้ท่านทราบถึงว่าการปลดเปลื้องความทุกข์ยากและชัยชนะที่จะได้รับเหนือศัตรูนั้นใกล้เข้ามาแล้วฉะนั้นแท้จริงหลังจากความยากลำบากก็จะมีความง่ายได้ สูร้อนได้จบลงด้วยการกล่าวเตือนท่านรอซูลซลลลฮอะเลวะซัลลัมให้จัดเวลาขึ้นโดยเฉพาะเพื่อการอิบาดะต่ออัลลอฮ์หลังจากเสร็จสิ้นหน้าที่ในการเผยแผ่ศาส,สนาทั้งนี้เป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่ได้ประทานความโปรดปรานให้แก่ท่านดังนั้นเมื่อเจ้าเสร็จสิ้นจากงานหนึ่งแล้วก็จงลำบากต่อไปและอย่างพระเจ้าของเจ้าเท่านั้นก็จงมุ่งปรารถนาเถิด บิิสมดโดยพระนามของ Allah ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมออลัมนวะดีกกเราไม่ได้เปิดหัวอกของเจ้าแก่เจ้าดอกหรือว แล้วเราได้ปลดเปลื้องภาระหนักของเจ้าออกจากเจ้าแล้วซึ่งเป็นภาระหนักอึ้งบนหลังของเจ้าและเราได้ยกย่องแก่เจ้าแล้วซึ่งการกล่าวถึงเจ้าฉะนั้นแท้จริงหลังจากความยากลําบากก็จะมีความง่ายได้แท้จริงหลังจากความยากลําบากก็จะมีความง่าย ดังนั้นเมื่อเจ้าเสร็จสิ้นจากงานหนึ่งแล้วก็จงลำบากต่อไปและอย่างพระเจ้าของเจ้าเท่านั้นที่เจ้ามุ่งปรารถนา